ไปไหนพี่น้อง เขย่าบนเวทีแห่งนี้ถึงอมาตยาธิปไตยโฆษกนปชแดงทั้งแผ่นดิน เสียงประมือดังต้อนรับคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์นำพาพี่น้องสู่ถนนอักษาวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ไปด้วยกันมาด้วยกันนั่นเลือดสุพรรณที่เคารพครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและใกล้เคียงที่เคารพ ผมนี่ก็ เดินสายเหมือนกับคนอื่นแล้วครับพี่น้อง เดินไปเดินมาหน้าก็จะเหลืองแล้วครับ แต่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเหลืองนะ ถ้าเหลืองเดี๋ยวพวกหาว่าพวกนี้มันเป็นพวกเสื้อเหลืองไปเป็น แต่ไม่เป็นไรครับ ยิ่งใกล้วันนัดชุมนุมใหญ่กัน จะเหนื่อยยังไง จะหน้าคล้ำยังไง ใจมันยังเด็ดเดี่ยวสู้ครับพี่น้องที่เคารพ เมื่อกี้คุณสมชายไพบูลย์ก็ขึ้นมาก่อนผมแล้ว ก็ต่อยหนักต่อยเบา คนนี้แหละครับคนที่ถีบผมขึ้นบนเวทีเมื่อปี 52 ผมจะเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกัน ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ วันดีคืนดีคุณสมชายขึ้นไปบนเวทีผมก็เดินตามหลังไป อยู่มาวันหนึ่งผมทำท่าจะดัง ไอ้น้องเมื่อกี้ทักทายผมไอ้น้องเมื่อกี้พูดจาอร่อยจังปลาใสดีแยะผมก็ทำเป็นยิ้มยิ้ม สักวันหนึ่งทูลสมชายทีผมขึ้นบนเวที พระได้สัก 2-3 วันได้พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกครับแต่พอผมเดินผ่านหน้าเวทีพี่น้องครับสถานการณ์ณเวลานั้นเคยขึ้นบนเวทีคนเสื้อแดงเชียร์ทุกคนครับ ผมขึ้นมาบนเวทีครั้งแรกผมพูดอะไรผมยังไม่รู้เลยว่าผมพูดอะไรครับ แต่ในขณะนั้นเรารู้ว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร ผมพูดอะไรก็ไม่รู้เปรมคนเชียร์กันลั่น ทำเนียบรัฐบาลครับเมื่อปี 52สมชายเนี่ยครับ ที่ผมขึ้นมาบนเวที หลังจากนั้นผมลงไปแม่คุณสมชายถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหาว่าผมเป็นสมชายครับพี่น้องที่เคารพ นี่แหละครับพลอยดังจากสมชายไพบูลย์ในขณะนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นพิพัฒน์ชัยไพบูลย์แล้วครับพี่น้องครับ เอาแล้วครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นการกระทำยุทธหัตถีระหว่าง พระนเรศวรมหาราช กับ ประเทศพม่า พระมหาอุปราชา ตรงนี้เป็นชัยชนะของไทยมาแล้วครับ เราไป พูดจาปราศัยก่อนเคลื่อนพลใหญ่ก่อนนัดชุมนุมใหญ่ เราก็ไม่รู้ ไม่ต้องเปรียบเทียบว่าเราจะนัดแข่งกับใครแต่ไอ้พวกนั้น ผมไม่อยากบอกว่าเป็นพวกจันไรที่ต้องการทำให้ประเทศต่ำช้าเลวทรามครับ ก็นัดกันอย่างนี้ครับ เราไม่ใช่คนนัดอย่างที่คุณณัฐวุฒิคุณจตุพรมาบอกกล่าวสุเทพเทือกสุบรรณมันนัดเองว่าให้ไอ้ตู่ไอ้เต้นเอาคนมาแล้วกูจะเอามาถ้าใครมากกว่าคนนั้นชนะถ้าใครแพ้กลับบ้านนี่มันนัดเราครับพี่น้องครับ พอคุณจตุพรรับท้า รับนัด บอกว่าถ้ามากันจริงๆถ้าใครชนะใครน้อยกว่าไม่กลับบ้านไอ้นั่นมันลูกหมามันเงียบกริบตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับพี่น้องเดียว เรารู้นี่ครับ พอเราสู้อยู่กับป้าที่อยู่ข้างหน้าบนเวทีอย่างนี้ตอนที่สู้กันเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วยังสาวสวยปลิงเลยครับแต่ตอนนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมครับแต่อายุอานามแก่ไป 7-8 ปีแล้วครับ ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันเพิ่งมาสู้เมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมาและมันจะสู้พวกเราได้ยังไงครับพี่น้องที่เคารพ มันเพิ่งมาอย่างคุณณัฐวุฒิบอกมันไอ้รุ่นน้องไอ้เรามันรุ่นพี่อยู่ที่นี่รุ่นพี่มันหมดเลยครับที่นั่งอยู่หน้าเวทีกปปส.แต่มาเมืองสุพรรณนี่ก็ต้องยกย่องคุณสุพรรณกันหน่อยครับ คนดีมีคุณธรรมและทำคุณงามความดีมันก็ต้องยกย่องกันเลยครับ เราคนเสื้อแดงมีคุณธรรม ฝ่ายกปปส.ทำดีเราก็ยกย่องไม่เหยียบย่ำแต่ที่ผ่านมามึงทำอัปรีตลอดเวลากูเลยไม่ยกย่องไงครับพี่น้องที่เคารพ มาเมืองสุพรรณก็ต้องยกย่องท่านบรรหารครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 40 ท่านบรรหารเป็นคนผลักดันครับพี่น้องตบมือให้ท่านหน่อย พี่น้องเชื่อไหม หลังจากมีการชุมนุมในปี 2535 พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายจากการล้อมปราบของคณะเผด็จการในขณะนั้น หลังจากนั้นพี่น้องชนะกันพลเอกเปรมพา จำลองศรีเมือง พาสุจินดาคลาประยูรเข้าเฝ้า สุดท้ายล้มเลิกกันแล้วก็มาเลือกตั้งกันใหม่ นายชวนหลีกภัยเลือกตั้งปี 35/2 พี่น้องครับได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่เหลียวแลรัฐธรรมนูญอัปรีฉบับเก่าๆเลยครับพี่น้องครับ ไม่เคยคิดแก้ไขไม่เคยคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนเลย หลังจากนั้นมีการเลือกตั้งเพราะพวกนั้นไปด้วยสปก 4-01 โดยสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.นี่แหละครับ เลือกตั้งเข้ามาใหม่คุณบรรหารนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นตัวตั้งตัวต้นตัวตีผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 และก็สำเร็จนี่คือเป็นนักประชาธิปไตยมากกว่านายชวนหลีกภัยเป็นไหนๆครับพี่น้องครับ พูดอะไรกับนายชวนแล้วครับ เมื่อกี้มีคนส่งข่าว บอกว่าวิสัยทัศน์นายชวนมันไม่มีจริงๆครับเพราะนี่เป็นที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้ แกสร้างถนนเส้นหนึ่ง ที่ตรังไปปะเหลียนพี่น้องรู้ไหมครับขณะนี้มอเตอร์ไซค์ขับล้มคว่ำทุกวันเลย ก็แกมีวิสัยทัศน์บนเกาะกลางถนนแกไปปลูกต้นตาลครับพี่น้องครับ พอปลูกต้นตาลตูมปั๊บกลางเกาะกลางถนน พอลูกตาลสุกมันก็หล่นพอหล่นครับมอเตอร์ไซค์ขับกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นเหยียบลูกตาลล้มกลิ้งกันระเนระนาดครับพี่น้องครับ แต่คนตรังนี่มันก็แปลกนะครับ เขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับต้นตาลนายชวนสร้างถึงกูจะตายก็ไม่เป็นไรมึงให้ตายพร้อมนายชวนกันไปเลยอ่ะ นี่มันรักคนกันผิดวิสัยทัศน์ไม่มีก็ทำอย่างนั้นแหละครับพี่น้องครับแต่คุณบรรหารนี่ครับต้องยกย่องเรานปช.แดงทั้งแผ่นดินไปที่ไหนใครดีใครทำดีก็ต้องยกย่อง แต่ขณะที่กลุ่มกปปส.ณเวลานี้พี่น้องที่เคารพครับเราไม่เห็นเลยครับ เพราะเขาต่อต้านการเลือกตั้ง ต่อต้านทุกสิ่งทุกอย่างที่รัฐบาลที่มาจากประชาชนเลือกเข้ามาเพื่อพัฒนาประเทศไม่ให้พัฒนาประเทศได้ และจะเอาอะไรมาครับ นี่คณะกรรมการการเลือกตั้ง รู้สึกจะประชุมตกลงกับรัฐบาล ว่าให้วันที่20จะเป็นวันเลือกตั้งกัน แล้วยังไงต่อครับ ในขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก่อนหน้านี้บอกตัวเองอยู่เฉยไม่ได้แต่พอมานี้กลับกรอกอีกแล้วว่าจะไม่ลงเลือกตั้งอีกแล้วครับ แล้วถ้าหัวหน้าพรรคไม่ลงเลือกตั้งแล้วลูกพรรคมันจะลง ถ้าลูกพรรคไม่ลงหัวหน้าพรรคไม่ลงสุดท้ายก็กลายเป็นการขัดขวางการเลือกตั้งกันอีกสิครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเล่น หลอกล่อกัน เล่นแกล้งกันเล่นสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างหลอกล่อพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นดาราหนังแล้วก็พี่น้องเอ้ยได้ตุ๊กตาทองแล้วสำหรับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้เห็น ขณะนี้ออกมาเกือบหมดแล้ว พุทธอิสระก็ออกมา อย่างที่ท่านประธานได้บอกไว้ว่า 2-3 วันณต่อหน้านี้หรือวันที่15เขาจะเดินไปหาใครที่ไหน นายสุเทพกบปสก็บอกมา ไม่ต้องมีหน้าไหนมาเป็นตัวกลางไปคุยกับคนโน้นคุยกับคนนี้ถ้าไม่มีปฏิรูปก่อนก็ไม่มีเลือกตั้ง รัฐบุคคลก็ออกมาเสนอพลเอกเปรมผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างเนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้ แต่หลายๆอย่างมันก็เป็นขมวดเดียวกัน ลงไปที่การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ในที่สุดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเพื่อพวกนี้เล่นละครด้วยกัน ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายคนเสื้อแดงตลอดเวลา สิ่งนี้แหละครับสิ่งที่พวกเราจะต้องปลุกบอกพี่น้องประชาชนว่าการต่อสู้ครั้งนี้พี่น้องที่เคารพครับมันสู้ระหว่างควายเผด็จการกปปส.กับควายประชาธิปไตยนปช.แดงทั้งแผ่นดินพร้อมกับคนไทยทั้งประเทศครับ คุณจตุพรได้บอกกล่าวไปแล้ว บอกว่าไม่ว่าท่านจะอยู่ตรงไหนอยู่ส่วนใดของประเทศนี้ ถ้ามีหัวใจเป็นคนรักประชาธิปไตยก็เดินมาร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงได้ไม่มีปัญหา เพราะศึกครั้งนี้อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ว่าสู้กันระหว่างฝ่ายเผด็จการกับประชาธิปไตยแล้วเอาประเทศไทยเป็นเดิมพันครับพี่น้อง ก็ให้มันรู้กันสิครับ ว่าถ้าใครชอบสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ต้องการในบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยก็ไปอยู่กับเขาเลย เราก็ยินดีถ้าคุณคิดอย่างนั้น แต่ถ้าพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ส่วนมาก บอกว่าเอาละกูไม่ต้องการให้พวกกบวสมันยึดครองประเทศไม่ต้องการให้มันเป็นรัฐาธิปัตย์เรามาร่วมมือกับคนเสื้อแดงเพื่อให้คนเสื้อแดงมากกว่ามันมากกว่ามันมากกว่ามันใหญ่กว่ามันและประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง ต้องเอากันอย่างนั้นครับนปช.แดงทั้งแผ่นดินไม่เคย คิดจะต่อต้านการปฏิรูปประเทศไทย เราต้องการครับเพราะเราเห็นว่าประเทศนี้มันมีปัญหามากมายหลายส่วนหลายองค์กรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น แต่อะไรล่ะครับที่มันมีปัญหา เราก็มองออกว่าปัญหาของเรามันมาจากการรัฐประหาร 19 กันยายน 49 และไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นะครับตัวปัญหาสำคัญที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นครับพี่น้องที่เคารพ ไอ้องค์กรอิสระก็เหมือนกัน เราคนเสื้อแดงไม่เคย รังเกียจเดียดฉันองค์กรอิสระองค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ไอ้คนที่มันอยู่ในองค์กรที่มันไม่มีความเป็นธรรมนั่นแหละครับมันคล้ายๆกับหมาที่อยู่ในศาลสถิตยุติธรรมแล้วไม่มีความยุติธรรมนะครับพี่น้องที่เคารพ เราจำเป็นต้องรังเกียจคนในองค์กรเหล่านั้น และองค์กรเหล่านั้นมันก็มาตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นี่แหละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนก็ต้องไปแก้กันที่ปัญหา แต่การแก้ไขปัญหามันก็ไม่พ้นการเลือกตั้งเอาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปทำหน้าที่ในสภาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปใหม่ นี่แหละครับแต่ของเขาไม่ใช่ ปัญหาของกปปส.คือแพ้เลือกตั้งมันต่างกับคนเสื้อแดงที่สู้เพื่อพี่น้องประชาชนทุกๆคนในประเทศนี้ แต่กปปส.สู้เพื่อส่วนตัวสู้เพื่อพรรคประชาธิปัตย์ และพวกพ้องและอำนาจเก่าแก่ให้มามีอำนาจเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมาวันนี้บอกกล่าวกับชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ว่ามาแล้วพี่น้องครับที่เคารพ14ที่จะนัดกันนั่นก็วันหนึ่ง แต่วันนัดหมายของเราวันที่10พฤษภาที่จะถึงนี้ถนนอาสะไปกันนะอย่างล้นหลามพี่น้องที่เคารพ ดับผ้าดับผ่อน เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าแฟนไม่ไปให้อยู่บ้าน ไปก่อนให้แฟนตามหลังไปทีหลังก็ไม่เป็นไรเพราะเราอยู่กันนานครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมระยะเวลาที่อยู่ตอนนี้ถึงวันที่10คงจะมีเวลาทำภารกิจให้เบ็ดเสร็จ แล้วก็ไปด้วยกันเมื่อถึงวันนัดหมายก็ไปกันที่ถนนอักษะ และเราจะอยู่ยาวกันถึงอย่างไรท่านประธานนปช.บอกแล้วว่าประเทศนี้ถ้าไม่ได้สิ่งที่ต้องการไม่มีชนะเราจะไม่กลับเด็ดขาดใช่ไหมครับพี่น้องที่เคารพ เพราะฉะนั้น ท่านคนสุขมายืนแล้ว ถ้าผมก็ไม่ลงก็ไม่ได้เดี๋ยวจะผิดกติกา แล้วถ้าไม่ลงเดี๋ยวเขาถีบลงเขาจะหาว่าผมไม่ดีเพราะฉะนั้นเอาละครับมาวันนี้เพื่อจะทักทาย รวบรวมให้กับพี่น้องว่าคนที่ยืนอยู่บนพีแห่งนี้กับพวกท่านที่อยู่หน้าเวทีเท่ากันครับ เพียงแต่เราอาจจะรู้เรื่องลึกๆสถานการณ์ทางการเมืองแล้วเอาความรู้เหล่านั้นมาอธิบายกับพี่น้องว่าสิ่งที่พวกเราเดินกันอยู่อย่างนี้ เราทำเพื่อพี่น้องประชาชน สถานการณ์อย่างนี้เราจะไปยังไงสถานการณ์อย่างนั้นเราจะสู้กันแบบไหน วันนี้ถึงจุดแล้วครับที่เราจะต้องลุกขึ้นมาสู้ การต่อสู้ของเราสันติอหิงสาและก็ปราศจากอาวุธนี่คือสิ่งที่นปช.แดงทั้งดินประกาศไว้ตั้งแต่ต้นในการต่อสู้ตลอดมา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไหนใครไปส่งเสียงดังๆให้สะเทือนเลื่อนลั่นไปถึงเวทีกปปส.ครับไปมันได้ยิน ดังอีกครับพี่น้องเพื่อให้ศักดิ์ศรีพยานให้คว้าดินได้รับทราบว่าชัยชนะของเราถ้าไปครั้งนี้ไม่ชนะไม่กลับแน่นอนครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับโฆษกนปช.แดงทั้งแผ่นดินธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับ ไปร่วม